ปัจจุบัน มนุษย์เราได้รับประโยชน์จากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นช่องทางในการเข้าถึงข่าวสาร ความรู้ ความบันเทิง การติดต่อสื่อสาร ซึ่งเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้เชื่อมโยงคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ เข้าถึงกันอย่างง่ายขึ้น ทำให้การที่เราจะเข้าถึงสื่อนั้นง่ายยิ่งขึ้น และสื่อต่างๆเหล่านี้เอง มีผลต่อวิถีชีวิตของมนุษย์ทั้งด้านบวกและลบ ดังนั้นในบทนี้จะกล่าวถึงประโยชน์และโทษที่เกิดจากเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้เท่าทันถึงบทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศ และปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคมปัจจุบัน ปัญหาทางสังคมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในชีวิตประจำวันที่พบมากที่สุด 1. มีผลต่อความคิดและพฤติกรรมของมนุษย์ 2. เกิดการแพร่กระจายของข้อมูลที่เป็นเท็จมากขึ้น 3. มีค่าใช้จ่ายมากขึ้น 4. เกิดการบุกรุกโจมตีข้อมูลองค์กร 5. เด็กติดเกมมากขึ้น 6. เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ ปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนเรามากขึ้น จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตของคนเกือบทุกระดับ ซึ่งบทบาทและประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศได้แก่ 1. ทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ 2. ทำให้เกิดความเท่าเทียมกันในสังคม หรือเกิดการกระจายโอกาส เช่น การใช้ระบบการเรียนการสอนทางไกล ผ่านดาวเทียม ทำให้เด็กที่อยู่ในชนบท หรือเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารมีโอกาสได้เรียนรู้เหมือนเด็กที่อยู่ในเมือง 3. ทำให้เกิดสื่อการเรียนการสอนต่างๆมากขึ้น เช่น การใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเป็นต้น 4. ทำให้เกิดการจัดการทรัพยากรธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้น เช่น การรวบรวมข้อมูลเรื่องคุณภาพในแม่น้ำลำคลองต่างๆ เพื่อนำมาตรวจสอบวัดมลภาวะ แล้วดำเนินการแก้ไขปัญหาเป็นต้น 5. ทำให้เกิดระบบป้องกันประเทศที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เช่น การใช้คอมพิวเตอร์มาควบคุมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ หรือระบบป้องกันภัยต่างๆ เป็นต้น เมื่อเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนเรามากขึ้น จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบันไปแล้ว ซึ่งสื่อต่างๆเหล่านี้มีผลต่อวิถีชีวิตของมนุษย์ หากใช้สื่อต่างๆเหล่านี้ไม่ถูกวิธีอาจก่อให้เกิดปัญหาสังคมขึ้นได้ และเมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามา เราควรที่จะปรับตัวไม่ใช้เทคโนโลยีในทางที่ไม่เหมาะสม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพื่อที่จะอยู่